สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับหมู่เม่นแทรกเตอร์นะครับผม ก็ ห่างเหินไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมานานพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเวลาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ก่อนสงกรานต์ครับ ก่อนสงกรานต์ก็ ปั่นนา ครับผม หลังสงกรานต์ก็น่าจะหว่าน ตรงนี้ก็มันมีน้ำตลอดนะครับ ฝั่งนี้เขียว มันจะหล่ม อยู่กับเจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ สี่หกสามศูนย์ ครับ ตัวเก่าตัวเดิม ลงแบบลึกๆเลยครับ มันจะมีช่วงโลมอยู่นะครับ แล้ว มันก็ยากหน่อยเพราะว่าน้ำมันไม่มีเยอะนะครับผม สังเกตดู น้ำไม่มีเลี้ยงล้อมันก็สลัดโคลนยากนะครับ ฟอร์ดปั่นนานะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีน้อยแล้วครับ ฟอร์ดจะมาปั่นนานะครับผม แต่ตัวนี้ใช้ปั่นนาเพราะว่าเรามีรถของเราครับ เราก็ ปั่นของเราเองครับผม เพราะว่างานหลักก็ดันดินนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ เศรษฐกิจแย่ ก็รับจ้างตามบ้านไปก็ก๊อกแก๊กแก๊ก ถ้าใครมีงานสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม รับหมดครับ ถมดิน งานหินงานทรายนะครับผม งานไถ งานแมคโครนะครับผม งานรถไถ งานหกล้อ ในเขตอุตรดิตถ์นะครับผม ใครที่ต้องการถมก็ ทักมาได้นะครับ แต่ก็ คุยกันได้ครับ ทักมาคุยได้ก่อน แต่ก็ต้องเข้าใจว่าถ้ามันงานเล็กอะครับ เช่น ห้าละ อ่า ห้าหกรถอย่างเงี้ยครับถมดินห้าหกรถหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่คุ้มค่าที่จะไปก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าถมเป็นไร่สองไร่อย่างเงี้ยนะครับผมสูงหนึ่งเมตรสองเมตรเงี้ย ทักเข้ามาคุยมากันได้ครับผมถ้าเอาจริงก็เดี๋ยวคุยราคาราคาตกลงราคากัน ได้หมดครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขออะไรครับขอแค่ให้มีงานทำ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจ ในโซนของจังหวัดอุตรดิตถ์เรื่องของถมดิน เรื่องของงานดินงานรถไถงานหกล้อนี่ก็แย่ๆไปตามๆกันครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ จะแจ้งว่ารถรุ่นนี้เป็นอะไรคร่าวๆนะครับผมก็ ตัวนี้เป็น Ford New Holland สามสูบนะครับผม สี่หกสามศูนย์ นะครับ ตามสเปคในโบชัวอยู่ที่ หกสิบสี่แรงม้านะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ปรับแต่งไปเยอะนะครับ เปลี่ยน เป็นชุดเทอร์โบทั้งหมดนะครับแล้วก็ติดเทอร์โบ ก็แรงม้าอาจจะเพิ่มขึ้นมาสัก ห้าตัว นะครับตีเล็กๆน้อยๆไปก็ สักหกสิบเก้าแรง ถามว่าทำไมต้องติดนะครับเพราะว่า หน้างานของผมครับมันเป็นเกี่ยวกับการใช้กำลังนะครับดันดินอย่างเงี้ย ครับผมแล้วก็ปั่นนานี่ก็กำลังทั้งนั้นครับ เกียร์ใช้อยู่ที่โลสองนะครับผมที่เห็นอยู่ คือโลสองนะครับ ในการปั่น รอบก็อยู่ประมาณพันหกพันห้าพันหก พันประมาณพันหกพันเจ็ดแล้วกันครับ นะครับลม สำหรับเทอร์โบนะครับก็ สำหรับคนที่อยากติดก็โทรมาถามกันเยอะนะครับว่าติดแล้วจะมีผลดีผลเสียไหมนะครับผม แน่นอนครับทุกอย่าง ถ้ามีผลดีก็ต้องมีผลเสียครับผม ก็อยู่ที่ว่าเราพึงพอใจแบบไหนนะครับ ถ้าเขาบอกว่าถ้าติดเทอร์โบเนี่ยเครื่องยนต์มันจะไปไวอ่ามันจะสึกหรอเร็วกว่าก็แน่นอนครับเพราะว่า อัตราการใช้รอบของมันเยอะกว่า จากปกติมันลากได้แค่ สองพัน กว่าๆ สองพันห้าร้อย สอง ไม่น่าจะถึงมั้งตัวนี้น่าจะ สองพัน กว่ารอบ สองพันสามร้อย หรือ สองพันห้าร้อย รอบนี่แหละ แต่ถ้าติดเทอร์โบมามันลากไปได้ยาวกว่านั้นนะครับมันเกินกว่านั้น เมื่อมันลากได้เยอะการสึกหรอมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ บางคนถามว่าแล้วเดิมๆติดได้ไหมติดได้ครับผม เดิมๆก็ติดได้ครับแต่คุณก็ต้องรับความ เรียกว่าไง รับทั้งข้อดีและข้อเสียครับข้อดีก็คือกำลังมันมา มันมาไวกว่าเดิมมันมาอึดกว่าเดิมครับ แต่ข้อเสียมันก็มีครับมันก็เครื่องยนต์ ก็อาจจะมีการสึกหรอที่เร็วขึ้นในรูปแบบของเดิมๆนะครับ ก็ต้องอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนครับถ้าว่ามันพอแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มครับ ถ้ามันพอกับการใช้งานแต่ถ้ามันไม่พอ มันทำให้เราทำงานลำบาก ถ้ามันได้อีกสักนิดนึงแล้วมันทำให้เราทำงานสบายดีขึ้นเงี้ยสบายขึ้นเงี้ย ก็ คิดเอาครับว่าจะติดไหมแต่ถ้า ถ้าอยากได้กำลังให้มันทำงานสบายก็ติดครับผม ถ้าติดแล้วก็ต้องดูเรื่องของกรองอากาศให้ดีนะครับผมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ตรง มันก็ช่วยยืดอายุของเครื่องไปได้อีกนะครับผม มันไม่ใช่ว่าติดวันนี้พรุ่งนี้เสียไม่ใช่ครับผมมัน อาจจะ ผมให้อย่างเลวร้ายที่สุดก็ครึ่งๆแล้วกันนะ ปกติทำเครื่องครั้งหนึ่งอาจจะอยู่ได้ หกเจ็ดปีอย่างเงี้ยครับแล้วแต่การใช้งานอีกนะครับว่าเราใช้บ่อยแค่ไหนเราชั่วโมงแต่ละวันเราใช้เยอะแค่ไหน ถ้าบางคนใช้แค่งานของตัวเองเนี้ย มันอาจจะอยู่ได้เป็นสิบปีต่อการทำเครื่องครั้งหนึ่ง แต่ถ้าติดเทอร์โบมันอาจจะถ้าลดไปครึ่งหนึ่งก็ห้าปีอย่างเงี้ยครับ แต่ ผมไม่รู้นะว่ามันกี่ปีมันก็การทำเครื่องครั้งหนึ่งมันจะอยู่ได้กี่ปีก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราว่าเราใช้มากใช้น้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเราดูแลดีแค่ไหนอีกนะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศทุกอย่างตรงเวลาหรือเปล่า ก็ลองคิดคำนวณเอาครับว่าถ้าเรารับได้เราก็ติดครับ ถ้ารับไม่ได้เรากลัวเครื่องพังแล้วว่าแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ต้องการใช้กำลังรถที่เยอะขนาดนั้นเราก็ไม่ต้องติดครับผมเอาที่ความสบายใจ สำหรับผมก็อยากแนะนำนะครับคนที่ ยังไม่เคยมีรถไถแล้วมีรถไถเนี่ยอยากมีรถไถสักคันเนี่ย ผมว่าต้องคิดคำนวณดีๆนะครับผมว่าอาชีพเรา อาชีพเรามันเกี่ยวกับรถไถหรือเปล่านะครับผมถ้าทำนาทำไร่ทำอะไรเงี้ย อ่าทำจำนวนสัก ยี่สิบสามสิบไร่ขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าทำมันทำอ้อยอะไรเงี้ยครับ ถ้าอาชีพเรามันเกี่ยวรถไถครับมันก็สมควรซื้อครับผม สมควรซื้อแต่ถ้าเราทำไร่ก็จริงทำนาจริงแต่มันทำน้อยอะครับ เช่นทำแค่ห้าไร่สิบไร่ต่อปีอย่างเงี้ย ปีหนึ่งอาจจะทำได้สองครั้งสามครั้งอย่างเงี้ย ผมว่าจ้างเขาน่าจะคุ้มกว่า นะครับผมเพราะเนื่องจากว่าค่าดูแลมันก็สูงนะครับผม ซ่อมทีอะไรทีอะไรมันไม่ใช่ถูกนะครับผมไหนจะเสียเวลาอีก ถ้าเราเป็นช่างอะครับถ้าเรามีความรู้เรื่องช่างอะมันก็อาจจะทุ่น ทุ่นเขาเรียกอะไรนะทุ่น ทุ่นเรื่อง ค่าใช้จ่ายไปได้ส่วนหนึ่ง นะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเนี่ย แบบ ไม่มีอะไรเลยคือแบบอยากได้อยากอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีความรู้เลยเนี่ย มันจะมีค่าลงทุนที่สูงครับ ไหนจะเรื่องของช่างที่เราจ้างเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง การซื้อรถหนึ่งคันไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจบนะครับ ซื้อรถเสร็จก็ต้องไปซื้อเครื่องมือต่อนะครับผม มันต้องมีติดครับเพราะว่าบางทีมันเสียหน้างานนะครับ เราก็ต้องบางทีมันซ่อมได้หน้างานเราก็ต้องซ่อมมีเครื่องไม้เครื่องมือไปมันก็ซ่อมได้อะครับ มันไม่ได้เสียทุกวันแต่มันเป็นรถที่ใช้พลังใช้กำลัง มันก็สึกกร่อนไวเป็นธรรมดา ส่วนราคาตัวรถนะครับในตอนนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหรือ สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ราคารถรุ่นนี้ มือสองในบ้านเราก็อยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น แล้วกันผมให้ สามแสนห้าหมื่น ถึง เกือบเกือบ ห้าแสน อยู่ประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น ถึง สี่แสนแปดหมื่น นะครับ เวทจะอยู่ในราคานี้นะครับแล้วแต่สภาพแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับผมถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์ก็ ก็มีเกือบเกือบห้าสิบครับผม นะครับ เนื่องจากว่า ความต้องการ ก็มีมาเรื่อยๆนะครับคือความต้องการที่คนอยากได้รถรุ่นนี้เยอะๆนะครับผมก็โทรมาถามโทรมาปรึกษา เยอะนะครับ ความต้องการเยอะแต่ รถรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยเข้ามานะครับมีน้อยนะครับผม แต่ถามว่ารถที่มือสองในประเทศเนี่ยเยอะไหมเยอะนะครับ เพราะอ่าอย่างช่างแป่งนะครับ ก็ซ่อมสามสูบ เยอะมากนะครับผมเยอะ ตอนนี้น่าจะเป็นช่างเกี่ยวกับสามสูบไปแล้วมั้ง <laughs> สำหรับพี่แป่งครับ ผมก็ใช้บริการแกอยู่นะครับผมระบบไฮโดรลมไฮดรอลิก แล้วก็มีเรื่องราวอะไรก็มีปัญหาตรงไหนก็ปรึกษานะครับผมช่างแป่งนะครับ ลอง search ใน Facebook ก็ได้นะครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งครับ ก็ถามอาศัยถามครับผมถามช่างแปงบ้างถามพี่เหน่งบ้างนะครับผมพี่เหน่งสามสูบเออตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเป็นพี่เหน่งสี่สูบไปแล้วนะครับ <laughs> สี่หกสามศูนย์ตัวเดียวกันนะครับ แต่ล่าสุดนี้ไปชนสี่สูบนะครับผมเครื่องหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ แกบอกว่า โอ้ไปสบายครับผมไถผ่านสามนี่ไปสบายเหลือๆเลย ผ่านสามผ่านเจ็ดนะครับ ถ้าใครมีสามสูบแล้วอยากแปลงเป็นสี่สูบก็ลองลองถามนะครับผมพี่เหน่งได้นะครับผม พี่เหน่งมีอู่แนะนำพร้อมกับราคาเสนอนะครับผม <laughs> นี่แหละครับสำหรับคนรักรถมันมันมันไม่หยุดอะครับ มันต้องทำมันก็ทำไปตลอดทำให้มันดีทำเองหมดนะครับ ติดเทอร์โบเทอร์โบ ศึกษาเองติดเองนะครับผมเรียนรู้จากสื่อออนไลน์นะครับ จากผู้มีความรู้โทรหานะครับ ถ้าเทอร์โบนะครับผมก็มีมีแนะนำกันได้นะครับผม มีพี่ชายอยู่คนหนึ่งแนะนำกันได้นะครับ แต่พี่แกไม่ค่อยอยากจะออกสื่อเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครสนใจเทอร์โบนะครับผมไม่ว่าหกล้อสิบล้อ ใหญ่แค่ไหนก็มีนะครับ ทักมาได้เดี๋ยวผมส่งช่องทางติดต่อส่วนตัวให้เลยนะครับผม ราคาคุยกันเอง <laughs> หลายคนนะครับผมอาจจะมีข้อสงสัยอยากถามนะครับว่า เอ๊ะแล้วซื้อรถรุ่นนี้มาจะเอาเฉพาะงานปั่นนาโดยตรงเลยเนี่ยจะเหมาะสมไหมสำหรับผมว่ามันก็ มันเหมือนทำได้ครับ แต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับเพราะหนึ่งคือช่วงการเลี้ยวเอยนะครับผมมันมันกว้างกว่าคูโบต้านะครับผมที่เขาเป็นรถที่สำหรับทำนาเลยนะครับ ปั่นนาเลยนะคูโบต้าอย่างเงี้ยมันจะช่วงเลี้ยวมันจะแคบกว่า อันนี้จะกว้างหน่อยนะครับ มันทำได้ครับ แต่มันอาศัยเหมือนว่าทำของตัวเองอะทำไปเรื่อยๆครับ ถามว่ารับจ้างแล้วมันจะคุ้มไหมอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่ารับจ้างไม่ค่อยคุ้มหรอกครับสำหรับเอาฟอร์ดไปนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ มันลง เวลาเราทำของเราเองอะครับเราลงลึกเราปั่นลึกตลอดเงี้ยครับ เราลงลึกเราปั่นลึกตลอดนะครับน้ำมันมันก็จะ อ่าหนักหน่อย ครับผมแล้วเนื่องด้วยนะครับว่า อ่าจอบหมุนมันสองเมตรยี่สิบ สองเมตรกว่านะครับ มันก็กินกำลังเครื่องกินกำลังเครื่องมันก็กินน้ำมัน ครับผม รับจ้างได้ครับแต่มันไม่คุ้มไม่คุ้มเหมือนคูโบต้านะครับเพราะว่าคูโบต้ามันจะประหยัด ผมไม่รู้นะประหยัดหรือเปล่าแต่ ผมว่าเมื่อมันออกแบบมาเพื่อใช้งานนาโดยตรงเนี่ยมันต้อง มันต้องประหยัดกว่านะในความคิด อันนี้นี่ถ้าให้ผมเฉลี่ย จะอยู่ประมาณที่ครึ่งครึ่งอะครับ มันปั่นกันไม่รู้เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าตีว่าสักสองร้อย สองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบหรือสองร้อยห้าสิบเงี้ยมันก็จะน้ำมันก็จะปาไป ร้อยกว่าแล้วแหละ ที่เหลือเป็น ค่าสึกหรอค่า คนขับมันก็ไม่คุ้มนะครับ อย่าลืมว่าจอบหมุน อ่าใบละนะครับผม จอบหมุนใบละอย่างเงี้ย อันไหนไม่รวมอย่างอื่นอีกต่างๆนานาลูกปืนกากบาทยอยเอยอะไรเอย มันมีค่าใช้จ่ายหมดอะ ซึ่งมันก็ไม่ ผมว่าไม่คุ้ม <laughs> ถ้าจะออกมารับจ้างนะสำหรับผมว่าถ้าใช้แค่ของเราเองอ่ะมันใช้ได้หลายปีอย่างเงี้ย ใช้นานๆน่าจะคุ้มกว่าครับถ้าเราใช้เอง ก็ลองลองลองดูครับศึกษาดูได้ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่างไรก็อย่าลืมกดนะครับถูกใจนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ